สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีครับ ของเล่นสุดฮิตปี สองพันสิบเจ็ด ที่วัยรุ่นต้องมีนะครับ ก็คือ อันนี้ครับ Hand Spinner ครับ สมัยก่อนเราจะหมุนปากกากันตอนที่แบบเวลาเราว่างๆนะฮะ เวลาเราเรียนหนังสือ คุณครูสอนอะไรเงี้ย เราก็จะหมุนปากกาเล่นๆกันนะ แต่ตอนนี้เราจะมาใช้นี่กันนะครับ ที่ต่างประเทศก็นิยมใช้อยู่นะครับ เป็นของเล่นที่ฮิตตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวของเล่นอันนี้ให้ดูนะครับ แล้วนี่ก็คือ hand spinner ที่ผมได้บอกไว้เมื่อตอนต้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ นี่นะฮะก็เป็นลูกหมุนอย่างเงี้ยนะที่บอกว่าวัยรุ่นต่างประเทศเอาไว้สำหรับแก้เบื่อนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าแก้เบื่อไงอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้มั้งครับ <laughs> แต่อันนี้ที่ผมเอามานี่จะมีไฟด้วยนะครับ นี่นะครับ อืม เป็นเหมือนไฟเทคเลยนะฮะ นี่นะครับแต่ผมแนะนำนะครับว่าอย่าซื้อเลยครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะ Hand Spinner